กระทงอันเดียวลอยกันทั้งครอบครัวครับผม
ลอยกระทงนะเจ้าค่ะขอบคุณพระแม่คงคาที่ให้เด็กหญิง ว้าว ตาเยี่ยงเจริญรุ่งเรืองขอให้ถูกหวยถูกเบอร์ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะเจ้าค่ะแล้วก็ขอโทษนะเจ้าค่ะ
ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe หรือติดตาม และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับผม ฝากเพจ Facebook เข้าไปกดไลค์กันด้วย โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะดูคลิปย้อนหลังกดตรง Channel ChickenBrain ด้านล่างคลิปนี้เลย กดเลยกดเลยกดเลย
เอาน้องไปไหนอะเร็ว มา แม่ลงไปแล้วน่ะ โอ้มืดครับ มืดมากอะ โคตรมืด ไหนแม่ น้องมาเร็ว
แล้วเราไปลอยให้ไหม
ไหนแม่ นี่ครับเด็กเกียงครับเด็กเกียงครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ หาดน้ำหนาวครับผม อยู่กันที่ไพศาลครับ
เอาพ่อมัน
แม่คนสวยครับ คุณแม่คนสวยครับ
เอาอะไรที่สารก่อน จับไปเลย
มองไม่เห็นครับผม จับแม่ไว้จับแม่ไว้จับแม่ไว้ กระทงอันเดียวลอยกันทั้งครอบครัวครับผม
ลอยกระทงนะเจ้าค่ะขอบคุณพระแม่คงคาที่ให้เด็กหญิง ตาเยี่ยงเจริญรุ่งเรืองขอให้ถูกหวยถูกเบอร์ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะเจ้าค่ะแล้วก็ขอโทษนะเจ้าค่ะ ที่เราทำได้ว่าไป
เฮ้ยน้องอย่าบังดิ
ทุกวันทุกวันนี้สาธุขอบคุณนะเจ้าค่ะขอบคุณขอเจริญรุ่งเรืองนะเจ้าค่ะพรุ่งนี้นะเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุ ไหนพี่
สาธุ
ลื่นนะลื่นนะ
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวพี่จับไว้
นี่มันเป็นตะไคร่น้ำนะ
นี่มาตรงนี้ทางนี้ทางนี้ มาเดี๋ยวพี่จับไว้ให้ เร็วๆมาทางนี้นี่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 เห็นไหมหินเนี่ยเห็นไหม
ดีๆอย่าให้มันลื่น
เห็นไหมหินลงมา
นั่งลงไป
มาจับมือพี่ โอเคใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ไม่ ไอ้นั่นมัน
ลงไป
นี่มาตรงนี้เป็นตะไคร่น้ำใหญ่เลยนะ
อึ๊บดี
Okay.
เด็กเกณฑ์ยืนมือทำไมลงมาเร็ว
อย่าไปเหยียบ
นี่มาทางนี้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 
อย่าเหยียบหิน หินก้อนใหญ่อย่าเหยียบ
อย่าไปเหยียบก้อนใหญ่
ระวังนะระวังรองเท้าเปียกเนาะ ไป
เอามามาเดี๋ยว
ไปในน้ำเลย
อ้าวไป
เอาเสื้อพี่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  พี่เอาให้ก็ได้เอาสงสารใช่ไหมใช่ไหม
ไปน้องถอดรองเท้า
ซัดป่ามา
ไป กล้องไม่โฟกัสเลย Nope. ไปแล้ว ไม่กล้องไม่โฟกัสวะ นู่นครับลางๆ มืดมาก อย่าเดินเยอะนะเดี๋ยวลื่นนะ
อืม ไป
ไปแล้ว อืมมืดมาก
ไฟมันดับ ไม่ต้องหยุดแล้ว อืม แต่คลื่นมันไม่แรงหรอก คลื่นไม่แรงเท่าไหร่
เย็น
เออมันจะล้มเนี่ยมัน เออมันมันมันโอ้จะใส่รองเท้าเนี่ยลูกไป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 
ไปเร็ว ไปแล้ว เย้
แต่ว่าเรามาเราปล่อยตรงนี้ทุกทีแหละ
กลางเปียกหมดเลยดูดิ
เราไม่เคยไปปล่อยข้างนู้นนะ
ไป เสร็จเรียบร้อย ลอยกระทงวันนี้ เป็นไงบ้างครับ
งา
ตรงไหนอะ
งางา
สนุกไหมวันนี้
สนุกค่ะ
ได้ลอยกระทงไหม
ได้กินข้าวเต็มอิ่ม ได้ลอยกระทงด้วย
ดีใจไหม
ดีใจ
ปิดคลิปให้หน่อย ปิดคลิปให้พี่หน่อย
บาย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 
<laughs>
ตอนนี้อยู่ที่
ที่
เขาเรียกว่าอะไร
เอ่อ แถวบ้าน
เรียกว่าเออแถวบ้านแถวบ้านจัดงานวัดนะครับ ก็ ก็ดี
นั่นแหละ
ไปดูลำวงนี่
ไป ดูรำวงกัน คุณแม่คนสวยครับ คุณแม่คนสวยครับ ว่าไงครับ
เมื่อกี้พ่อขับรถลงไอ้นั่นน่ะลงโคลนทรายอ่ะ
มาลงแม็กกันนะฮะเป็นกรรมการที่ได้จัดข้าวจัดของ แล้วก็เจ๊แม็กนะฮะเจ๊แม็กเจ๊ดา เจ๊ฟองนะครับเป็นแกนนำในหมู่บ้านของเรานะครับ
ไปหาอะไรกินเนี่ย แม่ไม่หาอะไรกินเหรอฮะแม่ หาอะไรกินเปล่า มากินให้กล้องดูด้วย อร่อยไหม
ไม่ต้องรีบกินไม่ต้องรีบกิน
เอ๊ะจะรีบกิน กลัวพ่อว่าหรือไงไม่ต้องกลัว
กินอร่อยนะกิโลหก ตลาดกิโลหก อ๋อค่ะ ขายอยู่ตลอด ก็ไปไปบ่อยเพราะว่าไปกิโลค่ะ อ่ากิโล ล็อกสี่สาม
ไหนเอากินมั้ง
ไม่เอาไอ้นั่นนะ กินดีๆเดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อยไหมอร่อยไหม ไหนไหน
เท่าไหร่ ได้จ้ะ
ไหน
หวาน
หวานหวานมากดิ
หวานมาก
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 หวานมากๆ
หวาน
พูดแบบเก๋ๆดิ
ไปเอาอีกไหมโตเกียวลุงไปไปไปเอาอีก
เดี๋ยว
หวานหวานมาก
หวานมาก
เออ
หวานหวานมาก
หวานอะไร
หวานมากมากหวานมาก
หวานมาก <laughs> คลิปนี้ร้านวิวครับ
ใส่ใส่อะไรนะใส่อะไร
มามาอีกรอบหนึ่งไส้เค็มครับ
นี่อันหนึ่ง
ใส่เกม เอาสี่
มาอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าร้านนี้อร่อยมาก
ร้านร้านนี้หวานมาก
ลุงบอก ลุงบอกแล้วเดี๋ยวมาซื้ออีกลุงบอก
กินแล้วไม่สนใจ
อันนี้ชิ้นหนึ่งสี่สิบพอดีนะ เอาหรือว่าเอานี่ไม้หนึ่งเอาไปแล้วแหละแค่นั้นแหละ
อ่าแค่นั้น นะ อร่อยไหม มันรู้สึกยังไงรสชาติ
หวานหวานมากๆ เฮ้ยเฮ้ยหัดเต้นเลยว่ะ ฮะ